นี้ ฟ้าประทานให้ได้เจอฝันบันดาลให้เจอเธอก่อน ก่อนที่ฉันจะจางหายไป ฟ้านำพาให้เจอกันรักของเราชั่วนิรันดร์ ฉันรักเธอมากขึ้นทุกวันเหมือนเธอนั้นเป็นฉันดอกไม้สวยงามเกินกว่าใครคนไหนขอเดินจูงมือจะได้ไหมหัวใจฉันคงไม่หยุดยิ้มนั่งมองทุกทียังน่ารักเหมือนครั้งแรกที่เราพบกันยังคงน่ารักฉันวัน
แม่ค้าอยู่ไหมคะอยากสั่งของนะคะ ขอเป็นปลายทางนะคะ แล้วก็ขอรับของเป็นวันอาทิตย์ก่อนสี่โมงค่ะ ถ้าเกิดว่าส่งหลังสี่โมงก็คือไม่รับของนะคะ ไม่สามารถรับได้ค่ะว่าสันสาวสาวคือสั่งปั่นก๋วยเตี๋ยวแท้มันไม่สามารถระบุระยะเวลาแบบนั้นได้ค่ะลูกค้า ตัวเองขนส่งอ่ะเขาทำงานตามขั้นตอนของเขา แต่ถ้าเกิดว่าตัวเองอยากรู้ว่าขนส่งอ่ะของถึงไหนแล้วก็เช็คจากเลขพัสดุได้ โอ๊ยอย่างนั้นก็ไม่ซื้อแล้วค่ะ ไม่เอาแล้วค่ะ ยกเลิกไปเลยค่ะ จ้า ไม่ซื้อก็ไม่ซื้อจ้ะเพราะก็ไม่ได้อยากขายคนแบบนี้เหมือนกัน เรื่องมาก อีปอบอุ้ย เจ๊หนูซวยละ คือแม่หนูด่าเละเลย คือหนูหลุดปากพูดไปใช่ป่ะว่าหนูสั่งของกับร้านเจ๊ไว้ แต่ดีนะที่หนูบอกแม่ว่าหนูหยอกเล่น ว่าหนูพูดเล่น โอ้โห หนูเกือบตุยแล้ว แล้วแม่หนูคือด่าเก่งที่หนึ่ง ถ้าเกิดของไปถึงบ้านนะโอ้โห หนูแบบ หนูโดนแน่ๆ ส่วนของที่หนูสั่งอะเอาไว้กับเจ๊ก่อนนะ หนูยังไม่เอา เดี๋ยวหนูขอคิดก่อนว่าหนูจะส่งยังไงดีให้แม่จับไม่ได้ อ้าวแล้วทำไมต้องกลัว อันนี้เงินเราหรือว่าขอแม่หรือว่าไปขโมยตังค์แม่มาหรือเปล่าเนี่ยโอ้โธ่เจ๊ระดับนี้
พี่คะ พี่จำหนูได้ไหม คนที่บอกให้เขียนกิจกรรมแจกฟรีหน้ากล่องค่ะพี่ ตอนนี้หนูไม่ต้องให้พี่เขียนแล้วนะ เพราะว่าแม่อนุญาตให้หนูซื้อแล้วค่ะ เพราะของที่หนูซื้อไปรอบที่แล้วอ่ะ แม่ก็แอบใช้ของหนู แล้วก็บอกให้หนูมาซื้อใหม่ แถมให้ตังค์หนูด้วยนะคะพี่ หนูดีใจมากเลย และรอบนี้พี่ก็ไม่ต้องเขียนหน้ากล่องให้หนูนะ เพราะว่าหนูสบายใจและแม่ให้สั่งและ เออ เนี่ย ถ้าขอดีๆ ถ้าพูดดีๆ เขาก็ให้แม่อะ
แม่ค้าแม่ค้าเทปเสียงดังหรือเปล่าคะ วันนี้จะมาตอบคำถามนี้นะคะ แล้วก็มาสวอตลายเทปให้ดูกันชัดๆไปเลย ลายนี้มีชื่อว่า Bunny Bear in Train นะคะ เป็นน้องกระตุยกับน้องหมี แล้วก็มีคำแทนใจสำหรับแม่ค้าแบบนี้ด้วย น่ารักมากๆเลย ใครยังไม่มีมาสั่งได้เลยนะ เขาเชื่อว่าแม่ค้าหลายๆคนนะคะ ต้องเคยเจอปัญหาเสียงเทปที่ดังมาก ดังจนแก้วหูสั่น ดังจนห้องข้างๆ บอกให้นิติมาไล่เราออกจากห้องเลย คลิปนี้นะคะ ก็จะมาดึงเทปให้ดูกันนะว่าเทปร้านเรามีเสียงหรือเปล่า ไปดูกัน เทปร้านเราก็มีเสียงเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ไม่มีเลย ส่วนตัวคิดว่าเป็นที่จังหวะการดึงของแต่ละคนนะคะ แล้วก็คุณภาพของเทปด้วย ดึงเบาดึงแรงก็จะมีเสียงที่แตกต่างกันไปนะคะ ถามว่าเคยดึงแล้วเกิดเสียงดังไหม เคยค่ะ แต่ไม่ดังมากขนาดที่รับไม่ได้นะทุกคน เรามาเปลี่ยนตัวที่ตัดเทปให้ดูกันนะคะ เสียงก็ยังออกมาเป็นแบบนี้เลย feedback แม่ค้าออนไลน์นะคะ ก็บอกว่าเสียงเบากว่าจริงๆ ตอนแรกคิดว่าคิดไปเองคนเดียว เดี๋ยวมาเทียบให้ดูกับลายแรกของร้านเรา เป็นเทปใสแบบนี้เลย ดังมากๆทุกคน ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าเป็นเทปใสหรือเปล่า เสียงดังแต่ลายน่ารักนะคะ ลายนี้หมดแล้วนะ ไม่ต้องมาถามหากันแล้วนะคะ เอามาสวอตให้ดู แล้วก็มาลองดึงแบบมือกันด้วย ถ้าถูกใจก็มาซื้อกัน
ใช้ที่ตัดเทปผิดหรือเปล่า คือเป็นอะไรที่แบบน่าอายเหมือนกันนะทุกคน คือเราเห็นแม่ค้าร้านอื่นเขาใช้มือขวากัน แล้วคือเราใช้มือซ้าย คือเราไม่ถนัดมือขวาทุกคนพยายามทำแล้วแต่มันก็คือแบบได้แผลมาตลอด เราก็เลยแบบ เออใช้มือซ้ายไปเลยทุกคนมันก็ได้อยู่นะ นี่เลยเราก็คือแพ็คไปก่อนเนาะ เดี๋ยวจะปิดให้ดูอีกรอบนะทุกคน แต่เราก็ถนัดแบบนี้จริงๆทุกคนดู
เมื่ออยากได้รักก็ให้เขาไป แต่สุดท้ายไม่เคยได้กลับมา รอต่อไปก็เปลืองเวลา ต้องเสียน้ำตาไม่เคยได้ใจ ดีพอไม่พอใจ จะเอาอะไรเธอก็ว่ามา บอกมานะที่เธอต้องการ เธอชอบคนแบบไหน ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน ไม่เข้าใจเลยสักครั้ง ไอ้ที่เขาถามฉันนั้นก็ถามแต่ถามและไม่เคยสมหวังหรืออาจเป็นเพราะพื้นดวงหรือเปล่าก็เป็นที่ราศีของดวงดาว เลยทำให้ฉันต้องเหงาอย่างนี้อยู่ใช่ไหมก็
เจ้หนูสั่งของร้านเจ้เป็นประจำเลย อ่านถึงตรงนี้แอบตกใจนิดนึง นั่งรอของทั้งวันไม่เข้ามาส่ง พอหนูกดเข้าไปเล่น อาร์ โอ วี ตีป้อมเท่านั้นแหละ ขนส่งโทรมาเลยจ้าทำให้หนูเสียคะแนนเลยจ้า หนูละเซ็งแล้วก็ส่งสติกเกอร์ร้องไห้มา แกฉันขอโทษ ฉันควบคุมขนส่งไม่ได้ อาจจะเป็นเนื้อคู่หรือเปล่า แบบจิตใจตรงกัน ผูกพันรักใหม่ เอาแค่นี้ก่อนนะ อาจจะเป็นเนื้อคู่นะคะ ก็เลยแบบใจตรงกันนิดนึง คิดอะไรพร้อมกัน ทำอะไรพร้อมกัน เกมอะเราเล่นตอนไหนก็ได้ แต่เนื้อคู่อะมันต้องมาถูกที่ถูกเวลาของมันนะแก